เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะมาชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Civic ครับ Civic ตาโต ปี เก้าหก เครื่อง หนึ่งจุดหก วีเทค ครับ เครื่องเดิมๆ ความร้อนนิ่ง เกียร์ออโต้ วิ่งทางไกลได้สบาย เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็น ภายในก็ยังสวยนะครับ ภายนอกก็เดิมๆบางๆตามนี้เลย จัดทรงมาหล่อๆ ระบบไฟติดครบ เล่มเอกสารชุดโอนครบ สวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อน ราคาคุ้มๆ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านใดสนใจไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อน เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ซื้อรถทั้งทีนะครับ ก็ขายตามสภาพนี้เลยนะครับ สภาพเดิมๆสมบูรณ์สมบูรณ์ สามหมื่นเก้าพัน บาท ต่อรองได้นิดหน่อยพอเป็นค่าน้ำมัน พิกัดดูรถอยู่เมืองโคราชครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ แม็กหล่อๆยางดอกดี แผงประตูสวยๆ ไม่แตกหัก ไม่ชำรุด เครื่อง วีเทค คานหน้าเดิมๆครับ ไม่มีรอยชน ภาษี หกหก นะครับ เมษาหกหก ก็ไปต่อตอนโอนได้ เล่มครบ สนใจสายตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ